ทำงานทำงานทำงาน <laughs> สวัสดีครับกับผมต้องกาวคริปโตนะครับผม วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ Bitcoin แล้วก็คริปโตเคอเรนซีนะครับผมในประจำวันที่ 30 มิถุนายน 2565 นะครับผมก็เป็นวันสิ้นเดือนแล้วนะครับผมซึ่งในวันนี้เนี่ยมันก็จะปิด time frame month กันเรียบร้อยนะครับผมในวันพรุ่งนี้เนี่ยเราจะได้เห็นว่าเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะครับผมโอเค ก่อนอื่นเลยนะผมใครที่อยากสนับสนุนนะครับผมกดไลค์กันก่อนนะครับผมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าใครอยากจะสนับสนุนแบบเต็มที่เต็มพิกัดเลยนะผมให้ผมอยู่ได้แบบตลอดปลอดภัยเอามาพัฒนาช่องนะผมก็ Membership ผ่านกาวคริปโต /join เลยนะครับผมโอเค แล้ววันนี้นะผมก็เอาจริงเนี่ยผมอยากจะคิดว่าผมน่าจะโพสต์ใน Twitter ซะส่วนใหญ่นะครับผมในช่วงนี้นะซึ่งอันนี้นะผมก็ Twitter ผมนะครับผมก็สามารถเข้าไปกดติดตามกันได้นะครับผมก็เริ่มโพสต์อะไรมาบ้างแล้วเนาะแต่ว่าจะเป็นแบบทั่วไปด้วยนะครับผมก็มีการแบบโพสต์เรื่องอะไรแบบเนี้ยบ่นๆเล่นๆกันไปนะครับผมก็ประมาณนี้แหละเนาะแล้วก็วันนี้เรามาอัปเดต Bitcoin กันเลยดีกว่านะครับผม Bitcoin เนี่ยณช่วงเวลานี้เนี่ยผมเอา time frame 1 ก่อนเนาะ time frame 1 เนี่ยก็บ่งบอกได้ว่ามันมีการเทเกิดขึ้นแล้วนะผมก็คือมันชนเส้นขึ้นไปแล้วมันไปไม่พ้นใช่ไหมมันไปไม่พ้นแล้วมันร่วงลงมาเรื่อยๆเลยนะผมก็ช่วงเนี้ยเอาเป็นว่า short ไว้ก่อนค่อยถามแล้วกันนะ คือหลายคนเนี่ย short ไปแล้วนะผมก็ short ไปหลายรอบแล้วเหมือนกันนะผม short จนแบบโอ้โห <laughs> พอร์ตแม่งโตขึ้นอีกนิดหน่อยนะก็ไม่มีอะไรมากนะผมก็ short ไว้ก่อน แล้วดู time frame 4 ชั่วโมงนะผม4 ชั่วโมงเนี่ย มันก็เอาละมาถามว่าเริ่ม short ได้หรือยังเนี่ยผมก็มันมีสัญญาณ short ไปแล้วนะผมนี่ใน time frame 4 ชั่วโมงก็คือแปลว่าหมายความว่ามันเริ่มที่จะตัดลงมาใหญ่เลยนะครับผมแสดงว่าตรงเนี้ยมันเป็นการแค่ rebound ขึ้นนะครับผมแล้วพอมันชนเสร็จปุ๊บแล้วมันก็ร่วงต่อซึ่งตอนเนี้ยเราต้องมาดูกันว่าไอ้ 18,000 แถวนี้นะผมมันจะอยู่ได้หรือเปล่านะแถวนี้จะว่ายังไงนะครับผม2 238เนี่ยมันไปไม่ถึงอ่ะมันไปไม่ถึงอ่ะเพราะว่าแรงซื้อนะมันไม่ค่อยมีนะครับผมก็ดู volume เนี่ยเท่ากันตลอดเลยนะครับผมก็เลยแบบเป็นสัญญาณที่แบบเฮ้ยมันคนไม่ค่อยอยากจะสนใจแล้วหรือเปล่านะครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งนะผม RSI เองเนี่ยมันก็โค้งลงมานะถ้าสังเกตดูนะผม RSI โค้งลงมาเรื่อยๆแสดงว่าราคากับ volume เนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเท่าไหร่กันนะครับผมเนี่ยก็โค้งลงตาม RSI เลยนะผมแล้วก็เจ้าตัว MACD เองเนี่ยก็โค้งลงตามเหมือนกันนะครับผมจากข้างล่างนะแต่ว่ามันดูๆไปแล้วเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการฟื้นตัวเล็กน้อยนะผมแต่ว่าทีเนี้ยมันต้องลงมาอีกเยอะเลยเพราะว่ามันยังไม่ตัดกันใช่ไหมเห็นไหมมันยังไม่ตัดขึ้นนะผมไม่มีการตัดขึ้นแต่อย่างใดแล้วตัดลงแล้วตัดลงอีกคือแบบ bye bye เลยนะครับผม Bitcoin นะมีเรื่องของ force sell ของ R3AC ด้วยมั้งใช่ไหม ก็เลยแบบเดี๋ยวแม่งก็มีแบบเทลงมาแบบยาวๆนะผมเอาเป็นว่า short ไว้ก่อนนะผมเหตุผลค่อยถามอีกทีหนึ่งนะประมาณนั้นนะครับผมสำหรับเจ้าบิตคอยในวันนี้โอเคเรามาดู dominance กันดีกว่านะครับผม dominance ของเจ้าตัว stable coin นะครับผม stable coin ในวันนี้ก็มีการ ขึ้นมานะครับผมก็อย่างที่ผมบอกนะ 8% เนี่ยมันต้องมาก่อนเนาะ8% เนี่ยแล้วเช็คดูอีกทีหนึ่งนะผมว่ามันจะทะลุขึ้นไปหรือเปล่าถ้ามันทะลุขึ้นไปเนี่ยแสดงว่ามันยังขึ้นต่อนะครับผมก็คือแสดงว่าเงินเนี่ยออกจากตลาดแล้วก็กลับมา stable coin เรื่อยๆเลยนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากสำหรับในวันนี้เนาะมาดูทางฝั่งของเจ้า BTC ที่เป็น dominant กันนะครับผมซึ่งตอนนี้ Bitcoin เนี่ยเริ่มกลับมาที่เขาเรียกว่ากลับมาปกครองนะครับผมก็คือเงินเนี่ยจะเข้าไปในสัดส่วนของ Bitcoin เนี่ยเยอะกว่า Altcoin ณตอนนี้นะครับผมโอเคป่ะ ก็ไม่มีอะไรมากนะผมก็ดูไปแล้วเนี่ยมันก็กำลังที่จะขึ้นอยู่นะครับผมขึ้นถ้าถามว่าขึ้นเนี่ยน่าจะถึงประมาณสักเท่าไหร่น่าจะ 46-47% นะครับผมหรือไม่แน่ว่าไอเนี่ยย่อเฉยๆแล้วดีดขึ้นไปต่อแสดงว่าเงินเนี่ยจะอยู่ใน บิตคอยเนี่ยเยอะมากเลยนะผมแต่ว่าดูทรงๆแล้วนะครับผมเนี่ย อันนี้มันขึ้นใช่ไหมแต่ไอเนี่ยลงอ่ะก็เป็นสัญญาณที่ว่ามันน่าจะแบบขึ้นต่อเล็กน้อยนะครับผมประมาณนั้นนะโอเควันนี้เรามาดู ETH เจ้ากรรมของเรานะครับผมเนี่ยโคตรชอบ short มันเลยนะครับผม short มันแบบโอ้โหมันชิบหายเลยนะครับผม <laughs> คือจะว่าไงดีนะครับผมคือตอนนี้ใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับผม rising wedge เนี่ยมันทำงานไปแล้วนะครับผมแล้วตอนนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับผมคือมันร่วงลงมาแบบโอ้โหบาดเจ็บล้มตายเลยทีเดียวนะครับผมแล้วทีเนี้ยเป้าของเราเนี่ยที่เป็นอุดมคติของเราเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 1,000 กับอีก 9 นะครับผมกับ 951 ประมาณนี้นะครับผมโซนๆนี้แหละ แต่ถ้าเกิดว่าเราดู time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นว่าเอ้ยเราจะเห็นเส้นนี้นะครับผมเส้นของเจ้าตัว สีแดงๆเนี่ยครับผมก็คือเป็นเส้นเทรนด์นะครับผมซึ่งเส้นเทรนด์เนี่ยเราจะเห็นว่าเนี่ยมันลงมาเรื่อยๆนะครับผมจนกระทั่งมันแหกเส้นมาตรงนี้นะผมใน time frame 1 ชั่วโมงอ่ะแหกเส้นลงมาปุ๊บมีการขึ้นแอบขึ้นนิดนึงนะครับผมแต่ว่ามันโดนตัดลงมาตูม ขึ้นมา test อีกหนึ่งรอบไม่ไหวลงต่อนะครับผมนี่ก็เป็นสัญญาณที่ว่ามันจะร่วงลงต่อนั่นเองนะครับผมซึ่งการร่วงของมันเนี่ยก็หลุด channel นี้นะครับผมมันก็ลงมา channel นี้ต่อใช่ไหม channel นี้ต่อ ถ้าเกิดว่าหลุด channel นี้ต่อมันก็ลงมาอีก1 channel นะครับผมก็เป็นการอัตราเร่งที่แบบโอ้โหค่อนข้างที่จะเร็วมากเลยพอสมควรนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่ามันจะกลับขึ้นมาใช่ไหมมันจะต้องแหกเส้นตรงนี้ก่อนนะครับผมเห็นป่ะขึ้นปุ๊บปุ๊บลงนะมันต้องขึ้นตรงนี้ปุ๊บแล้วขึ้นต่ออะไรอย่างนี้นะผมก็รอดูต่อไปแต่ว่าเรามาดูแบบ RSI เองเนี่ยข้างล่างมันไถข้างล่างเลยแบบไถแบบกวนตีนด้วยนะ <laughs> เหมือนหนอนอะ นอนแบบกึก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 อ่ะลงอยู่ข้างล่างนะครับผมก็เลยแบบ <laughs> มันน่าจะร่วงลงต่อนะ แต่ตอนนี้นะครับผมถ้าดู time frame อ่ะ15ทีเลยอ่ะเล็กๆเลยนะผมเอาสาย short เนี่ยถามว่า short ได้ยังนะครับผมโอ้ยเขา short กันมาตั้งแต่ตรงนี้เขา short ตั้งแต่ตรงนี้กันแล้ว นี่ตรงนี้เส้นนี้นะครับผมเส้นนี้จบปุ๊บกด short ไปแล้วก็ stop loss ใช่ป่ะ stop loss ตรงนี้เห็นป่ะปั๊บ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 ขึ้นแบบล่วงต่อนี่ประมาณนี้นะครับผมเนี่ยวิธีการเล่น short แบบ cycle เลยนะครับผมก็ต้องดูภาพรวมใหญ่ๆเลยนะครับผมนะแล้วก็ลงมาเห็นป่ะลงมาปื๊ดเข้ามาเห็นป่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจะ trailing stop นะครับผม trailing stop เนี่ยก็คือว่าการตั้ง stop loss ในจุดที่เราได้กำไรนะครับผมนะก็ประมาณนี้ ขึ้นมาปุ๊บ ตรงนี้สมมุติว่าถ้าเกิดว่ามันลงมาแถวนี้แล้วนะครับผมเรา stop loss ที่ตรงไหนที่ตรงนี้นะครับผมที่แถวๆบริเวณนี้แถวนี้ใช่ป่ะแล้วพอมันลงมาเสร็จปุ๊บเราก็ตั้งตรงนี้พอมันตั้งตรงนี้เสร็จปุ๊บลงมา ถ้าเกิดว่ามันเกินปุ๊บเราก็ได้กำไรอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ trailing stop ก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับ ETH ในวันนี้เนาะโอเค Solana นะครับผม Solana นี้เรา มองกันไปนะครับผมว่าจุดที่เราน่าจะต่ำที่สุดนะครับผมในวันนี้ในช่วงนี้นะผมก็คือช่วง30ดอลใช่ไหม30ดอลเนี่ยมันยังไม่มาถึงใช่ไหมแต่ว่ามันก็ใกล้ๆแล้วนะครับผมเนี่ยโซนเนี้ยน่าจะมีแบบมีให้เห็นหน่อยนิดนึงนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่เกินตรงนี้นะผมมันก็อาจจะแบบเด้งขึ้นไปนะผมแต่ถ้าตรงนี้เอาไม่อยู่นะผมทะลุลงมาเลยนะผมก็เจอกันแถวๆช่วงนี้เลย26 27ประมาณนี้นะครับผมเนี่ยก็ใครที่เตรียมช้อนซื้อนะผมก็รอช้อนได้เลยนะผมสำหรับ Solana นะเรามาดูวันกันนะผมกลับมาดูวันกัน คือเกิดอะไรขึ้นนะครับผมซึ่งตอนนี้นะผมโซนที่เราเนี่ยคาดคะเนกันมานะผมก็มาถึงแล้วใช่ไหมคือโซนนี้โซนนี้นะผมไม่ได้ตั้งไว้ตรงนี้ตั้งนานแล้วนะผมโอเคสิ่งที่มันเกิดขึ้นในโซนนี้นะผมคือว่า มันเป็นโซนแนวรับนะครับผมโซนแนวรับใหญ่เลยนะถ้าเกิดว่ามัน เกินโซนนี้เมื่อไหร่นะโอ้โห ดับ บอกเลยว่าดับนะครับผมแล้วถามว่าจะมาเจอกันตรงไหนก็เจอบริเวณแถวๆช่วงประมาณนี้ละกันนะครับผมนี่ช่วงนี้ demand zone เนี่ย ช่วงใหญ่ๆนะครับผมนี่เราก็ดูกัน2โซนนะครับผมโซนนี้ไม่อยู่ก็โซนนี้ต่อไปนะครับผมเนี่ยโซนศูนย์ประมาณ 0.008 โซนนี้คือแบบอันเนี้ยสุดท้ายแล้วถ้าตรงนี้ไม่จบนะอันนี้แสดงว่าได้ตายลงเลยเนี่ยประมาณนี้ นะครับผมก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับผมหลายตัวเนี่ยมันก็ลงมาแบบค่อนข้างที่จะ เยอะเกินนะครับผม โอเค เรามาดู XTC กันดีกว่านะครับผม XTC เนี่ยเขากำลังจะเริ่ม list ใน Bitkub นะครับผมเนี่ยก็เห็นใน SMS ของเขาแล้วนะผมก็บอกได้เลยว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าเป็นขาขึ้นตรงนี้ใช่ป่ะขึ้นมันก็มีการแบบลงมาตรงนี้เรียบร้อยนะครับผมก็มีการชนลงมาปึ้ง confirm ว่าเป็นหมีแล้วนะครับผมสำหรับเจ้าตัวXTC นะครับผมตอนแรกเนี่ยมันก็ขึ้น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 ไปจนกระทั่งอยู่ตรงนี้ แล้วทีนี้ดูทางฝั่งของกราฟนะครับผมกราฟเนี่ยมันเพิ่งมาจะเป็นขาลงเนี่ยเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับผมแต่ว่าขาลงของมันเนี่ย 86% คือแบบฮัลโหล 86 87% คือแบบมันค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรนะผมแต่ว่ามันยังลงไม่ครบนะครับผมลงไม่ครบถามว่าจะลงไปถึงโซนไหนนะผมก็เราต้องดูในแบบนี่โซน resistance ตรงนี้นะครับผมเราก็ให้ไปแนวหนึ่งเลยก็แล้วกันนะครับผมก็คือช่วงโซนนี้โซนนี้จะเป็นโซนแรกของการตั้งรับไว้ก่อนนะครับผมก็คือช่วงนี้ RSI เนี่ยจะ oversold อย่างรุนแรงนะครับผมเนี่ย oversold อย่างรุนแรง และทีนี้อีกทีหนึ่งนะครับผมก็คือตรงนี้เลย ลงมาช่วงนี้นะครับผมก็คือช่วงประมาณสัก 0.3 นะถึง 0.36 เนี่ยโซนเนี้ยก็จะเห็นผลอยู่นะครับผมถ้าหลุดโซนนี้เมื่อไหร่เนี่ยก็ตัวใครตัวมันแล้วนะครับผม bye bye เลย <laughs> สำหรับเจ้า XTC นะครับผมโอเค วันนี้สั้นๆนะครับผมสำหรับในการอัปเดตในวันนี้นะครับผมใครที่อยากจะสนับสนุนนะผมทำได้โดยการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะผมฝากแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากสนับสนุนด้วยตัวเงินนะครับผม Membership กาวคริปโต /join นะครับผมหักเป็นรายเดือนนะครับผมก็มีแพ็กเกจหลายอันด้วยกันนะครับผมก็กดจอยกดสมัครกันได้นะครับผมหน้าช่องเลยโอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอได้กำไรนะครับผมรักทุกคนนะครับจุ๊บๆมั่ว